สูงในตลาดนะฮะแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโปรแกรม
ค่ะ
Add-on นะครับที่จะมาช่วยให้พี่ๆนักลงทุนเนี่ยสามารถวางกลยุทธ์ในการลงทุนได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อเลยนะครับกับพี่
ใช่แล้ว
The Ghost ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณไอซ์สวัสดีครับคุณเอ็ดเวิร์ดครับ
ครับ
สวัสดีค่ะพี่ The Ghost อยากดู The Ghost Signal แล้วตอนนี้
จ้า
TFEX เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะพี่
เราลองดูนะฮะ ถ้าวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับ TFEX เนี่ยเราใช้ time frame สั้นมาก 15 นาทีสำหรับคนที่ชอบ day trade นะครับ
ครับ
ค่ะ
เราก็จะพูดถึง การโฟกัสนะครับเรื่องของตัวฟิโบนัชชีนะครับ
ค่ะ
ครับ
งั้น เมื่อช่วงเที่ยงเราคุยกับคุณเอ็ดเวิร์ดไปนะครับหลายๆเรื่อง
ครับ
อืม
ของเรื่องของฟิโบแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ เราพยายามจะบอกว่า เราโฟกัสในแง่ของอะไรครับ เพื่อให้รู้นะครับ ระดับราคาที่จะลงจุดไหน นะครับ
ค่ะ
ครับ
อันนั้นคือหัวใจข้อที่2ของตัวแนวฟิโบนัชชีก็คือเรื่องของการหาแนวรับแนวต้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
งั้นเรากำลังบอกว่าถ้ามันจะลงนะฮะบน time frame 15 นาที นะครับในตัว
ค่ะ
TFEX H25 เนี่ย
อืม
ถ้ามาลงจาก 813 มาแล้วเนี่ยนะครับสุดท้ายเนี่ยนะครับ จะลงได้ถึงไหน
ค่ะ
แล้วในมุมกลับกันถ้ามันจะขึ้นมันจะขึ้นได้ถึงไหน
ครับ
อืม
เดียนะฮะงั้นหมายความว่าการลำดับเหตุการณ์ในเรื่องของการใช้ฟิโบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กฎก็ต้องเป็นกฎนะครับทฤษฎีก็ต้องเป็นทฤษฎีหลักการก็คือหลักการ
อืม
งั้นเมื่อวานนี้เราจะเห็นว่ามีหุ้นใหญ่ๆเนี่ยถูกกระแทกลงมาหรือถูก มีการผันผวนค่อนข้างมากลงมาแล้ววันนี้เริ่มกลับขึ้นไป นะครับแต่ก็ไม่สามารถทำให้ตัว
ค่ะ
TFEX เนี่ยขยับได้เท่าไหร่ นะฮะหรือเปลี่ยนแปลงได้มากมายแต่ก็ยังเป็นลักษณะของการ
ค่ะ
บวกขึ้นนะครับเล็กน้อยที่เกิดขึ้น
ครับ
งั้นไอ้การ rebound ขึ้นมาของ TFEX นะครับ จากผลของการกลับตัวของหุ้นใหญ่ๆที่ตกหนักจากเมื่อวานเนี่ยเราก็จะเห็นรูปแบบใช่ไหมฮะ เพราะเราต้องการเห็นโครงสร้างของราคาที่เกิดขึ้น
ค่ะ
งั้นหมายความว่าตรง785นะฮะ ของตัวแนวฟิโบที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ถ้าจะกลับขึ้นไปคุณจะต้องเดินหน้าขึ้นไป 23.6 คือ 792 ถ้าคุณสามารถยืนเหนือ 792 ได้ Target Price คือเป้าหมายของราคาของตัวฟิโบกำหนดไว้ 796.38 นะฮะก็คืออะไรฮะคุณไอซ์กับคุณเน็ตเวิร์ด
ครับ
ค่ะ
ก็คือ
อืม
38.2 กับ
อืม
ครับ
61.8 ถ้าตัว TFEX ขึ้นจริง
ของฟิโบ ค่ะ
ก็ต้องปีน 796 ไม่หลุดลงมา
ครับ
ต้องเบรกขึ้นไปทำแล้วฮะ break of change ใช่ไหมฮะเราคุยกันตลอดเรื่องนี้นะครับ
ครับ
งั้นคนที่เล่น day trade นะครับแล้วจับ time frame สั้นๆเพื่อจะหา การเก็งกำไรนะฮะ หรือส่วนต่างของราคาที่เกิดขึ้นก็จะเข้าใจนะครับ หลักการและวิธีการเทรดของตัว TFEX นั่นหมายความว่าอะไร ถ้า rebound ไม่ผ่าน
ค่ะ
38.2 ไม่สามารถสร้าง break of change กลับขึ้นไปเพื่อจะไปเลือกทางอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะเดินหน้าต่อไปที่อะไรฮะ
ค่ะ
Fibo ที่ 50 คือ
ค่ะ
799 แล้วก็ 802 ได้
ครับ
อืม
สุดท้ายถ้ายืนไม่ได้
ค่ะ
ครับไม่สามารถ break out ได้จะต้องวกกลับลงมาเห็นไหมฮะ
ค่ะ
รูปแบบที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นหนึ่ง ในวิธีการ นะครับ ในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ดังนั้นหมาย
งั้นตอนนี้เราเห็นว่าตัว
ค่ะ
TFEX ลงมาแล้ว 790 นะครับ 790.9.80 นะครับแล้วก็พลิกไปพลิกมาอยู่ตรงนี้นะครับ
อืม ค่ะ
งั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้า สัปดาห์หน้า TFEX ต้องห้ามหลุด 785 เด็ดขาด
ครับ
ค่ะ
นะครับถ้าหลุด 785 ก็จะลงไป 777 นะฮะถ้าจำได้นะครับเมื่อช่วงเที่ยง แต่ถ้ากลับมายืนแล้วเหนือกว่า
ค่ะ
185 เราก็จะมีความหวังกับ TFEX อีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะครับงั้นการยืนเหนือไม่สร้าง
ค่ะ
bottom ของตัว TFEX H25 นะครับสำหรับการเฝ้าตลาดอย่างใกล้ชิดหรือใช้
ค่ะ
time frame ที่สั้นลงก็จะเป็นตัวหนึ่งที่จะบอกเราว่า
ค่ะ
ยังยืนเหนือกว่า 785 ได้ตลาดยังมีความหวังในสัปดาห์หน้าที่จะกลับขึ้นไป test แล้วไปขึ้นไปทดสอบอีกทีหนึ่ง
อ
อื
ื
ม
งั้น
ม ค่ะ
roadmap ของการเทรด นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อกลางวันคุยกับคุณได้เปิดไป
ค่ะ
สิ่งที่เราเจอมากที่สุดในตลาดนะครับแล้วก็คนส่วนใหญ่ก็คือ เวลาเทรดแล้วเราจะเจอเสมอคือหาจุดเข้าไม่ได้
ครับ
อืมค่ะค่ะ
หาจุดออกไม่เจอ
อืมไม่รู้จุดไหนเนาะ
นะครับ ใช่ไม่รู้จะเข้าตรงไหน
ค่ะพี่เด
จะเข้าจังหวะไหนนะครับ
ค่ะพี่เดโกสค่ะค่ะไอถามนิดนึงว่าถ้าเกิดว่าสมมุติในกรณีที่มันเคสที่มันแย่สุดเนาะหลุด785อย่างเงี้ยค่ะพี่อาทิตย์หน้า
งั้น ครับ ครับ
มันจะมีลงไปถึงโซน
777
777อืม
คือ LR ล่าง
ก็คือกรอบ linear regression ที่เป็นเส้นแดงข้าง
อ๋อ
ใช่
ล่างเลยใช่ไหมคะ
ครับถูกต้องนะฮะ
777โอ้โห
งั้นทั้งหมดเองนะครับอยู่ที่ ตัวกราฟนะครับเราเดินตามกราฟ
ค่ะ
นะฮะอย่าไปคิดก่อนกราฟ อย่าไปคิดแทนกราฟ
ค่ะ อืมอืม
นะอย่าให้อารมณ์และความรู้สึกและปัจจัยรอบด้านหลายๆเรื่องที่กดดันมารวมถึงเรื่อง อะไรฮะ ทัศนคติที่เป็นลบนะครับเพราะทุกอย่างเองสุดท้ายนะครับมันจะยืนด้วยเนื้อผ้าของมันเองกับสิ่งที่เกิดขึ้นขอให้คุณ
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกฮะ คล้องจองนะครับแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ เป็นไปตามตลาดที่เกิดขึ้นไม่ bias ทั้งสิ้นนะครับทางไหนก็ได้นะครับสำหรับคนที่
ค่ะ
เล่นเทคนิคนะครับยอมรับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นนะครับเพียงแต่ในบางจังหวะเองสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับแล้วก็ฝากนักลงทุนที่ติดตามอยู่
ค่ะ
ก็คือ
ค่ะ
เวลาตลาดไม่ดีตลาดผันผวนเทรดให้ช้าไว้
ค่ะ ค่ะ
รอให้มั่นใจถึงจุดที่ควรจะเข้าแล้วคุณต้องกล้าที่จะต้องเสี่ยงเท่านั้นเองนะครับงั้นจบนะฮะว่าสัปดาห์หน้าเราจะเห็นอะไรกับตัว
ค่ะ ค่ะ
TFEX H25 นะครับเรามาลองดู
ค่ะ
เอาอะไรเอ่ยทองคำ
ทองทองดีกว่านี่
โอเคทองก็ดีกว่านะฮะ
นี่เดี๋ยวโพสต์ต้องทอง
ถ้าทองดีกว่านะครับเรามาลองดู
ค่ะ
จำได้ไหมฮะ ถ้าใครคุยเมื่อกลางวันเราก็บอกว่า ราคาทองคำหัวใจสำคัญที่สุดคือ2925
ครับ
ค่ะ
นะฮะงั้น2925เนี่ย เป็นหัวใจนะครับทำไมถึงเป็นหัวใจเพราะว่าอะไรเพราะว่าแนวรับที่สำคัญ จำได้ใช่ไหมฮะเราเกริ่นบอกว่า
ค่ะ
เฮ้ยฟิโบนัชชีเนี่ย โฟกัส2เรื่อง ถ้าจะลงจาก2954จะต้องไปหยุดตรงไหน เคลียร์ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้วแนวรับ ที่มีนัยยะจะอยู่ตรงไหน
ค่ะ
งั้น ตอนนี้กำลังจะกลับมาทบทวนว่าช่วงกลางวันก็บอกว่า ถ้า2925ที่หลุดลงบนรูปแบบที่เกิดขึ้นสุดท้ายกรอบที่เกิดขึ้นที่เป็นหัวใจสำคัญที่สุดคือตรงนี้
ค่ะ อืมอันนี้สิงแก้ว
38.26 11.8 จะเห็นไหมฮะ
ค่ะ
มันหลุดลงมานะฮะเมื่อกี้เนี่ย นะ
อืม
ผมก็บอกว่าใจเย็นหลายคนถามผมบอกอาจารย์หลุดแล้ว ผมบอกใช่แต่ขอสิ้นวันว่าสุดท้ายถ้ายังกลับไปยืนได้ที่2925นะครับไม่ต่ำกว่ายังไม่ต้องทำอะไรต้องอดทนเพราะว่าอะไรกรอบระหว่าง
ครับ
38.26 11.8 เป็นกรอบที่ มีนัยยะของการพักตัวงั้นเห็นไหมฮะเรา save ไปเท่าไหร่ละ เรา save ไป30กว่าเหรียญนะฮะสำหรับคนที่ตามเทรดเรามาตลอด
ค่ะ อย่างนี้
นะครับในจุดที่ออก
มัน ค่ะมีปลายมีดเกิดขึ้นด้วยหรือเปล่าอย่างนี้คะพี่
ครับ ใช่เราจะเห็นว่ามันเป็น hammer นะครับแล้วก็เป็น blue engulfing นะครับจริงๆใครไม่รู้ก็ในเครื่องก็จะตอบหมดนะฮะมันคือความหมายอะไรอะไรก็ตามจะโดจงโดจิหรือนู่นนี่นะครับแต่เราไม่ใส่เราใส่แค่ตัวที่เป็นสาระสำคัญ
ค่ะ
ครับ
อืมอืม
นะครับเราไม่จำเป็นต้องใส่ทุกตัวใน100 กว่าตัวของตัว candlestick นะครับไม่จำเป็นนะครับ
ครับ
มันจะทำให้เรา แยกนะครับแล้วก็แต่ละตัวนะฮะแต่ก็ ถ้าคุณถนัด ก็ใช้ได้สามารถ setting ได้นะครับงั้นอย่างที่เรียนครับว่าตอนนี้เริ่มเป็นปลายมีดนะครับ
ค่ะ
หรือปลายไส้ที่คนก็ชอบ นะครับคนที่
อืม
day trade ชอบปลายไส้นะ
ค่ะ
ฮะเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยแสดงถึงกำลังของการยื้อกลับตรงแถว
ค่ะ
2915 2917 เนี่ยกลับไปจนถึง 2929 ตอนนี้ยืน 2929 นะฮะ
อืมบนเร็ว
งั้นเราจะเห็นว่า <coughs> ถ้าอย่างนี้ เราจะทำยังไง
ค่ะ
งั้น ถ้าระดับราคากลับขึ้นไปที่ 2930.77 ก็คือ 38.2 เราก็
ค่ะ
ครับ
จะเห็นนะฮะแต่ต้องยืนอย่างมั่นคงนะฮะคุณไนท์คืนนี้เรา
ค่ะ
ครับ
ก็จะเห็นทองคำขึ้นไป 2939 ใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อ่า
หรือ 2940 นะครับ
ค่ะ
แล้วเราดูว่าจะผ่านไม่ผ่านจะเดินหน้าไหมนะฮะงั้น
ค่ะ
ทุกอย่างอยู่ที่กระบวนการวางโรดแมพนะครับนะฮะของการเทรดงั้นการเทรดทอง
ค่ะ
สำหรับคนที่อยากเทรดทองหรือบิตคอยหรือ TFEX นะครับลองค่อยๆศึกษานะครับเมื่อกลางวันก็พูดไปเยอะนะครับเรื่องจุดเข้าจุดออกนะครับ
ค่ะ อืม
การหาราคาการโฟกัสเรื่องแนวรับนะฮะที่เกิดขึ้น
ครับ
งานที่เราไปดูบิตคอยนะครับ
ค่ะ
เราจะไปเร็วๆบิตคอยระวังนิดนึงนะฮะ
ครับผม อ่า ได้อยู่ได้ โอ้ม
เหนือขึ้นีไปบิตคอยแสนต้นๆ
สัญญาณ
killing zone กำลังจะเกิด killing zone นะครับงั้นหมายความว่าสิ่งที่ปลอดภัยมากที่สุด
อืม
การเล่นคือความปลอดภัยนะฮะ
ค่ะ
การเล่นคือการที่เรา พยายามคำนวณเรื่องของอะไรฮะ reward กับ risk ให้พอสมควร
อืม
งั้นในเรื่องของ in trend ที่เกิดขึ้นนะครับช่วงตั้งแต่ 93,000 ของตัว Bitcoin ขยับขึ้นมาจนถึง 99,000 เนี่ยสุดท้ายเนี่ย ตัว Bitcoin กำลังจะขึ้นไปแตะ LR บนนะครับ
ครับ
จะสังเกตนะฮะผมออกรายการมา 4-5 ปีผมไม่เคยให้ใครไล่ล่าแถวบริเวณ LR บนเลย
ครับ
ใช่อันตรายพี่
นะครับ นะฮะงั้น
โหด
เวลาเราซื้อในตัว LR ล่างเราจะได้เปรียบทุกครั้งเพราะ reward มันมากกว่า downside มันต่ำกว่า
ค่ะ
เคลียร์นะฮะงั้น
ค่ะเคลียร์
ครับ
จุดที่ดีที่สุด
เลย
นะครับเมื่อเที่ยงพูดไปหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
คุณต้องมีความสุขในการเทรดคุณต้องเข้าใจการเทรด
ครับ
แล้วคุณต้องรักในการเทรดนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะรู้เลยว่าตอนนี้รูปแบบ
ค่ะ ค่ะ
Bollinger Band เนี่ย แล้วเริ่มกองคำสั่งที่เกิดขึ้นคุณไอเริ่มเห็นกองคำสั่งนะฮะเริ่มมีขึ้นแล้วปลายของ
ค่ะ
Bollinger Band เริ่มติดตัวแล้วเนี่ย งั้นการติดตัวแบบนี้แสดงถึงเรื่อง ความผันผวนของราคาที่เริ่ม ชักนิ่งหมายความว่ากำลัง นะ
ครับ
ค่ะ
โมเมนตัมเริ่มไม่มีแรงพอแล้ว
อ่อนและเนาะ
อืม
นะครับงั้น
ค่ะ ค่ะ
มันก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่ราคาเริ่มขยับขึ้นไปแล้วเริ่มเจอแรงขายมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ของคนที่ take หรือคนที่ล็อกกำไรหรือคนที่จะ
ค่ะ
swap หรือคนที่ short against มันก็จะเกิดขึ้นในบริบทของสิ่งที่เกิดขึ้นจากราคา นะครับงั้น
อืม
อืม
93,000 ไม่ซื้อจะมาซื้อ 99,000 6,000 ก็แล้ว
อืม
นะครับงั้นต้องคิดให้ดีๆนะครับ
อ่าได้เลย
หุ้น สัปดาห์นี้อย่าลืมนะฮะผมให้ตัว โอสถสภา OSP ไว้นะครับ
ครับ OSP
OSP ค่ะ
ตัวที่2 AOT นะฮะ ตัวที่เป็นกราฟนะฮะ
ครับ ครับ
ค่ะ
นั้นจะเห็นว่า ระดับราคาพอเริ่ม หายแพนิคแล้วเนี่ยหรือคนตกใจแล้วสุดท้ายเนี่ย ถ้าราคา นะครับสิ่งที่เราต้องการมองมากที่สุดคือ ต้องไม่เกิด นิวโล หรือจุดต่ำสุดใหม่ที่เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าราคาเริ่มหยุดนะครับเริ่มหยุด
ครับ
แล้วสามารถที่จะหมายความว่าอะไรฮะเริ่มสะเด็ดน้ำเริ่มมีแนวรับที่เกิดขึ้นแล้วก็บริเวณดังกล่าวหุ้น3ตัวนะฮะอยู่ใกล้
ค่ะ
LR ล่างหรือทะลุลงมา LR ล่าง
ค่ะ
ครับ
มันก็จะเกิดเรื่องของการกลับตัวที่ขึ้นไปนะครับมีคำถามไหมฮะคุณไนท์ครับ
ค่ะ นี่ค่ะไอซ์มีคำถามไอซ์รอ <laughs> มีคำถามเลยอันนี้เป็นตัวที่ไอซ์อยากถามพี่
ได้เอาเลยครับเชิญ
The Ghost มากๆเลยค่ะคือตัว
ครับ
IRPC เพราะว่าวันนี้
IRPC ครับ
ใช่ค่ะวันนี้เนี่ยจากเป็นหุ้นราคา3-4 บาท5 บาท6 บาทตอนนี้กลายเป็นหุ้นต่ำบาทเรียบร้อยแล้ว
เยอะนะเนี่ย
IRPC โอ้ลงมาต่ำบาทไปแล้วค่ะพี่ The Ghost หลายคนบอกอุ๊ยลงมาต่ำบาทแบบนี้เนี่ย มันยังลงได้อีกไหมหรือว่ามันเป็นจุดที่แบบว่าน่าสนใจยังไงบ้างคะจากเครื่องมือ ตัว The Ghost Signal ค่ะพี่
ได้ครับคุณไนท์ สิ่งหนึ่งนะฮะ ในโครงสร้างของตัว The Ghost Signal เนี่ยกำลังบอกบางเรื่องนะครับถ้าเราสังเกตดีๆเราใช้ตัว linear ล่างเนี่ยเป็นตัวคำนวณราคาอนาคตนะครับ linear
ค่ะ
ครับ
บนก็เช่นเดียวกันถ้าราคาหุ้นของIRPC ขยับขึ้นมา
อืม
วันนี้เราเจอรูปแบบหุ้นนะครับเท่าที่เรานั่งตอบคำถามในช่วงเที่ยงเนี่ยกับคุณตรวจเนี่ย
ครับ
มีประมาณ 6-7 ตัวที่เกิดรูปแบบทรงแบบนี้
อืม
นะครับ
อืม
ทรงแบบนี้ทรงแบบไหนทรงแบบ linear อยู่ด้านล่าง
โอ้โห
อืม
linear อยู่ด้านล่าง แต่ตัว Fibo เห็นไหมฮะ อยู่ด้านบน gap ของมันตอนนี้ห่างอยู่ประมาณ6
อืม
ตังค์ นะก็คือ0 0 91 ตังค์นะครับแต่ตัว
ค่ะ 0.91
Fibo อยู่ศูนย์อยู่ที่97 ตังค์
ค่ะ
ทรงแบบนี้ คุณไอซ์ฮะ
ค่ะ
จดไว้นะครับ
อืมจดเลย
เราจะเห็นรูปแบบแบบนี้ ในขาขึ้นกับขาลงในภาวะตลาด หุ้นประเภทแบบนี้ในทรงรูปแบบแบบนี้ลักษณะแบบนี้ จะเกิด springboard นะครับ springboard คือการตกลงแรงแล้วเด้งกลับทันที
ค่ะ
นะครับจดไว้นะฮะ
ครับ
รูปแบบสปริงบอร์ด
IRPC สัปดาห์หน้าจะเกิด springboard อย่างที่ผมว่าหรือเปล่าก็คือในบริเวณของตรงนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับโซนตรงนี้จะเป็นโซนที่
อืม
เหมือนกับ ลากลงมาแล้วดึงกลับทันทีเหมือนกับเคลียร์ล้างท่อหรือเคลียร์คนที่กลัวให้ขายหุ้นออกมาให้หมด
ค่ะ
หรือคนที่
ค่ะ
stop loss หรือบีบให้ทุกคน ถูก force หรืออะไรก็ตามนะฮะแล้วหลังจากนั้นจะดึงหุ้นกลับทันทีเราจะเจอหุ้นลักษณะแบบนี้ในภาวะตลาดที่เกิดแบบนี้ นะครับแล้วก็เป็นรูปแบบแบบนี้นะฮะงั้นสิ่งที่เราคาดการณ์เราคำนวณจากเครื่องมือที่เกิดขึ้นก็คือรอให้สร้าง
ค่ะ
pattern price ของตัว reversal หรือการชุดของการกลับตัวตามเงื่อนไข
ค่ะ
คุณไอซ์คงจำได้สร้างปดบ
อืม อ่า
มีดเป็นประกายสร้าง twin color เห็น
เลอร์
ของคำสั่งที่เกิดขึ้นเห็นการตกลงแรงแล้วดีดกลับนะครับงั้น
ค่ะ
ครับ
ตรงลักษณะแบบนี้จะเกิด springboard นะฮะ
อ่าแต่ springboard เนี่ย
โมเมนตัมจะสร้างให้คน panic และตกใจแล้วก็มีแรงขายลงมา
อืม
ลึกๆนะครับเหมือนอย่าง
ค่ะ
2-3 วันที่แล้วหุ้น 3-4 ตัวแล้วก็วันก่อนอีก 2-3 ตัวแล้วหลังจากนั้นก็จะกลับขึ้นมาแล้วก็ยืนได้
ค่ะ
นะ
อ่าแต่มันต้องมีรูปแบบการกลับตัวถูกไหมคะ
เหมือนล้างท่อ เคลียร์นะฮะล้างท่อนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นแถวบ้านเขาก็บอกว่าจิโกนั่งแถวสะพานนะฮะ
ในแถวสภา
คอยแซวสาวๆอะไรเงี้ยนะฮะงั้นหุ้นแบบนี้
ค่ะ
อย่าตกใจมากนะครับ
ครับ
อืม
โอเค
อืม อ่านี่มีคนเข้ามาขอบคุณพี่ The Ghost นะคะรอฟังคำแนะนำดีๆเสมอค่ะนี
มีคนถามว่าเลี้ยงน่กอะไร
อืม
เสียงเพราะ
ใช่เลี้ยงนกอะไรเสียงเพราะจังเลย
โอ้ นกเยอะเลยฮะที่บ้านเลี้ยงนกก็เยอะนะครับ
ได้เลยพี่ The Ghost ไอขออีกตัวเดียวตัวสุดท้ายได้ไหมคะ
ครับได้ครับ
มีคนถามมานั่นก็คือตัวบ้านปูค่ะ
ยินดีครับ โอ้บ้านปูฮะ เดี๋ยวนะฮะ
เดี๋ยวเราจะดูกับตัว The Ghost Signal นะคะทุกคนใครที่อยากได้ตัว The Ghost Signal เปิดมาแล้วหน้าจอเป็นแบบพี่ The Ghost เลยโดยที่ตัวเองไม่ต้องนั่งเซตอะไรใหม่เลยนะ อันนี้มันเป็นภาพอัตโนมัตินะคะ ก็สามารถสอบถามไปได้ที่ Thai Quest หรือโปรแกรม Aspen นะคะ จะมี Add-on The Ghost อยู่นั่นเองนะคะ โอเค มา อันนี้ตัวบ้านปู
เนี่ย คุณไอซ์เห็นไหม
ทรงเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยคะเนี่ย
ใช่หุ้น
โอ้
ตอนนี้ถ้านับไปแล้วนะน่าจะเป็นตัวที่10ที่เกิดขึ้นงั้นตลาดสัปดาห์หน้ากับต่อไปผมไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น แต่จะมีการแพนิคหรือจะตกใจอยู่บ้างเล็กน้อยแล้วหลังจากนั้นตลาดจะคลี่คลายแล้วก็กลับมานะครับงั้นตรงรูปแบบแบบนี้การทิ้งห่างเว้นช่วงระหว่าง
โอ้ ค่ะ
LR ล่างกับเห็นไหมฮะ LR ล่างกับตัวฟิโบเนี่ยมันเกิดขึ้นซึ่งเป็นลักษณะนี้งั้นสิ่งที่เรากำลังคาดการณ์ว่าทรงและ
ค่ะ
pattern แบบนี้
ครับ
มันจะเกิด
ค่ะ
springboard
อืม
นะครับที่เกิดขึ้นงั้นใน area เนี้ยใครรับได้หรือใครช้อนได้เก่ง ใครกล้า ผู้นั้นก็จะได้รางวัลนะครับงั้นบางครั้งผมบอกว่าในรูปแบบของการลงมาแตะ
อืม
LR ล่างเร็วๆแรงๆเนี่ยแล้ว
ค่ะ ค่ะอืม
มาเนี่ย มันก็จะเหมือนกับตัวถ้าวันนี้ใครตามดู
อืม
Advance คงเสียดายนะฮะขึ้นตีกลับมา6บาท7บาทอะไรจากเมื่อวานลงมา9บาทเห็นไหมฮะ
ค่ะ รู้ก็ตีกลับ
สังเกตครับ เห็นไหมฮะอินทรัสเอยหรือว่า กราฟเลยนะฮะที่เกิด
ครับ
อืม
ขึ้นนะครับงั้นวิจารณญาณสำคัญสติสำคัญ
ค่ะ
นะฮะการมีสติ การไม่แตกตื่นนะครับหรือการไม่ตกใจหรือแพนิคเกินควรบนหลักการและเหตุผลกลับไปดูงบการเงินกลับไปดูเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
fundamental ดีๆนะครับงั้น
ค่ะ
หลายๆอย่างนะครับบนกระแสหรือความรู้สึกนะครับอย่าให้อารมณ์มาครอบงำเราเราต้อง
ค่ะ
ควบคุมอารมณ์หรือครอบงำอารมณ์ให้ได้ใน
ครับ
อืม
การเทรดนะครับ
ค่ะพี่ The Ghost ค่ะพี่ขอบคุณมากเลยนะคะ
ได้ครับขอให้ทุกคนร่ำรวยนะฮะแล้วก็โชคดีครับขอบคุณครับทุกคนครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็เป็นมุมมองดีๆจากพี่ The Ghost โน้ตเวิร์ดโน้ตที่